โอเคครับผมมากันเป็นซองควงซองควงดีแท็ก บวก damage หนึ่ง แม่นยำหนึ่งจะไหวหรือเปล่าในสมัยนี้ มาดูกัน รอลงวงฟ้านะ มันน่าจะมีซองควง ลามิตี้ด้วย ลามิตี้ตามมา จะไหวไหมเนี่ย ไม่เห็นในโดนแล้วนะมันไปไหนวะ อุ้ยนี่ไงมันมาแล้วไม่เห็นได้ไง โอ้โหสับกระเป๋าด้วย ไม่เป็นไรทิ้งไป มันน่าจะมีแหละแถวนี้ มันยิงกันแล้วอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ซองควงเอ้ย มันเป็นซองยาว เกือบใช่แต่ไม่ใช่ มีหรือเปล่าซองควงในนี้ เอ้ยจะไม่มีไม่ได้นะ มันต้องมีดิ แล้วไม่มีจริงในนี้ ไงคนข้างนอก ไปไหนละ เจ็บจริง อุ้ยนี่ไงซองควง นี่ไงตัวนี้มีซองควง ขอนะ มันมีเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวนี่ไงได้ซองควงมาละ กำลังไปโอ้โหแล้วล่วงเรียบร้อย ล่วงแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันดาวพร้อมกันนี่หว่า มีตัวอีกมีตัวอีกได้ยินเสียง อุ้ยโทก้อนแต่เล่นไม่ได้ อยู่ไหนวะ เหมือนเสียงคนกระโดดลงไหมนี่ไงมีเท้าละ เฮ้ยไปไหน โทก้อนเหรอเพื่อนล่วงไปดิ อุ้ย อีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว เจ็บหนักจริงสวย เจ็บจริงๆเหรอครับ เฮ้ยถือว่าเล่นผิวอยู่นะหรือว่าผมเอาแคโรลีนมามันวิ่งไว ถือว่าเล่นผิวอยู่ หรือเปล่าหรือว่าลนยังไงไม่รู้ ซื้อซิปก่อนนะ โอเค ได้ เอ็ม หกสิบ ออฟ สาม เล่น เอ็ม หกสิบ กับซองควงนี้แล้วกัน มันจะไหวอยู่มาซื้อล่าหน่อย เพื่อนซื้อล่าหน่อยเพื่อน โอเคซื้อล่าละอยู่ตรงไหนเอ้ยข้างหน้าเลยวะ ไปเลยดีครับ mark mark ตามมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวดีดไปเดี๋ยวดีดไป เฮ้ยมันมาหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะเอาเหมือนกันนะ มันน่าจะเอาเหมือนกันอะดูทรงละ เฮ้ยแล้วเจอกันแล้ววะ มาดิ เอากับระเบิดไว้ก่อนนะ อยู่ไหนวะ ในบ้านนี้หรือเปล่า ฮะ ตรงไหน มีตีนหรือยัง อ๋อนี่ไงมีม้าโอ้โหอยู่บ้านหลังนี้ ล่วงไปดิ มาคนเดียวเหรอน้องสาว
Triple kill.
แล้วเพื่อนอยู่ไหน นึกว่ามันอยู่บ้านหลังนี้อ่ะมันขึ้นเมื่อกี้น่ะ โคตรมั่วเลยเกม เดี๋ยวซื้อล่าต่อเลย โอเคเอาล็อกสกิลมาด้วย อยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ เฮ้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยว่ะต้องใช้เครื่องดีดตรงนี้เอ้ยไม่ได้ดิ มันดีดทางนี้ไม่ได้มันต้องวิ่งไป เฮ้ยแล้วของผมทำไมมันรวมกันวะอ๋อนี่นี่นี่ กดตรงนี้แล้วมันรวมกัน ว่าอยู่ทำไมของน้อยจัด ของมารวมกันหมดเลย มันอยู่ข้างหน้าเลยวะ มันมาละ มันจะเอาหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะเอา มันมาละมันมาละนี่ไงมาแล้วอยู่อยู่ลงรถอยู่ลงรถ อยู่ลงรถนะ เอาขับรถไปไหน โดนหัว เอาดิ เอาจอดดิครับผม ล่วงไปดิ โอเคตายตัวเดียวอีกแล้วเหรอ เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยทำไมได้ยิงทีละคิววะ โอ้นี่ไงเพื่อนมันเพื่อนมันมีรถ น่าจะน่าจะเพื่อนมันเอ้า โอ้โหไปสับ ไปสับกระบองเฉย โอ้โหโคตรเสียดายอยู่ข้างหน้ามีตัวอีกนะ นั่นไงมอเตอร์ไซค์ มันไม่มีมิชาด้วยยิงได้ยิงได้ ไปไหนละ เฮ้ยหายไปแล้ว โอ้โห เอ็ม หกสิบ นี่ก็โกงเหมือนกันนะแต่ไม่มี skin ลั่นสองดิ ถ้ามี skin ลั่นสองมันโคตรรัวนะจะบอกให้ อันนี้อันนี้ขนาดไม่มี skin นะยังรัวขนาดนี้เลย คนก็จะหมดแล้วเนี่ยเหลือสิบเจ็ดคนเอง ซื้อได้หรือเปล่าห้าร้อยเนี่ย โอเคเฮ้ยอยู่ข้างบนเนี่ย วิ่งเลยดิ ไปเลยไปเลย อยู่ไอ้ดรอปชาร์จ ไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตรงไหน ตรงไหนวะ ไม่เห็น อ๋อบนบ้านแอล โดนหัวสองเมตรจริง โอ้ยจะตายแล้วนะ บอกเลยว่าจะตายแล้ว มันมีสองตัวดาวหนึ่งสวย หมดตี้โอ้โห โคตรทีมเวิร์ก สวยเก็บหมดเลยว่า อาร์ พี จี โคตรมีประโยชน์แต่ทิ้งกระสุนไปหมดแล้วดิ มีของอะไรหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงก่อน ตัวนี้สกาอัพสามเลยนะ แต่ในรหัสนี้ไม่มี skin ดิ สกาสกาโคตรเน่าเลยในรหัสนี้ ผมว่าไปอยู่บน peak เนี่ยจะดีกว่านะทำเลน่าจะดีกว่า ไม่ก็เหมือนจะมีคนอยู่บนนี้นะผมคิดว่า เซนส์เดาสุดนี่ไงตรงไหนเฮ้ยอยู่นอกวง อยู่ข้างๆผมเลยว่ะ นี่ไงมีเครื่องดีดอยู่สวย ไม่มีตัวยิงกันอยู่นอกวงกับผม จะยิงทางไหนก่อนวะกลัวโดนหลังเข้าดิ เดี๋ยวผมยิงตัวนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้แหละมันต้องอยู่แถวนี้ ตรงไหนนี่ไงสองตัว จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งตัวโคโน่อะเจ็บจริง ล็อก skill แล้ว ล็อกหนึ่งเพื่อนสวย เข้าเลยเข้าเลยอุ้ยถือปืนไม่ติด ล่วงไปดิโดนหัวเต็มๆตัวนั้นเจ็บจริง สวย สวยจัดมีตัวอีกว่ะ มันสไนด้วย โอ้โหมีเครื่องดีดนะ มามาดีดตรงนี้มาดีดตรงนี้ เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องเข้าวง วงมาแรงนะ มีกับระเบิดปะวางวางหน่อย นี่ไงมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเพื่อน ตรงนี้ตรงนี้ ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ยตัวนี้เคยฆ่ามันนี่ ตัวเดิมเจ็บจริงเจ็บจริง สวยบนข้างบนข้างบนข้างบน มีมีข้างบนนะเมื่อกี้มันยิงมาอยู่ หรือว่าผมตาฝาดหรือว่าพูดมั่วแล้ว เหมือนเห็นอยู่นะข้างบนอ่ะ หรือว่ามันอยู่ทางนี้วะ นี่ไงข้างหน้าเลย ตรงไหนล่ะ ไม่ล็อกไม่เห็นอ๋อนี่ไง มันยืนตรงนี้ เจ็บจริงจะดาวละจะดาวดาวสวยข้างข้างบนข้างโอ้โหล่วง เขารู้แบบนั้นก็ล่วงดิเพื่อน เฮ้ยมันชุบกันแล้ว ไม่ได้ชุบซ้ำก่อนซ้ำทัน มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบตู้นะเอ้ยไม่ได้ดิ มันอยู่นอกวงแล้ว ไหวหรือเปล่าอุ้ย โอ้โห อุ้ยข้างหลังผมมาตอนไหนเนี่ย มันตี้เดียวกันหรือเปล่าไม่ไม่คนละตี้สวยสวย อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม นี่ผม ยิงแม่งเลย แตกไว้ตัวนี้ อุ้ย ทำพีตัวเองละ อุ้ยดีทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโคตรลน โอ้โหระเบิดยืนใส่ตัวเองด้วย เอาเหลือตัวสุดท้ายนี่ เฮ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งตอนไหน มาดิ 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 โยนระเบิดดิครับมีระเบิดเยอะ โยนกดแม่งหมดเลย เจ็บจริง เอ้าไม่ตายฮะ ไม่ตายได้ไงวะเริ่มเหลือเท่าไหร่ เฮ้ยผมตาย โอ้โห คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย